มาถึงวันศุกร์กันแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ เจอแพลตฟอร์มไหนติดตามแพลตฟอร์มนั้นไปนะคะ ขอให้ผู้ศรัทธาที่เกิดวันศุกร์นะคะ เพ่งจิตมาที่ไพ่ในมืออาจารย์นะ ให้ไพ่ได้เล่าเรื่องว่าเดือนเมษายนนี้ ดวงชะตาจะเป็นเยี่ยงไร แต่อย่าลืมนะคะ เมษายนนี้ก็เท่ากับเป็นดวงของดวงเมืองเช่นกันนะคะ ต้อง protect กันด้วยนะ แล้วก็ท่องนะโมตัสสะสามจบเสร็จแล้วอะมาค่ะ ให้ไพ่ได้เล่าเรื่องนะคะการจับไพ่นะคะเป็นการ random สุ่มนะคะ ก็ตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ก็อยากให้ผู้ติดตามก็ติดตามกันออกไปนะคะ แล้วก็มีวิจารณญาณในการรับชมนะคะ แล้วก็การันตีว่าจะตรงอยู่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ มาเลยค่ะ แต่พี่ซันดูดวงไปถึงวันพฤหัสแล้วนะ โอ้โห แต่ละวันหัวร้อนต้องระวังนะ แสดงว่าเมษาเนี่ยความร้อนแรงเนี่ยค่อนข้างเยอะนะ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันศุกร์ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันศุกร์ ดวงประจำเดือนเมษา ดวงประจำเดือนเมษาได้แก่ เปาะโอ้ เก้าเหรียญ สี่ดาบ หกถ้วย ไพ่พระสังฆราช เปาะโอ้ เจ็ดไม้เท้า ผู้ศรัทธาที่เกิดวันศุกร์ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันศุกร์ คะแนนเต็มสิบ คะแนนเต็มสิบ คุณเอาไป คุณเอาไป ปั๊บ ห้าคะแนนจ้า อย่างแรกนะคะ คนเกิดวันศุกร์นะคะ จงจำไว้ให้ขึ้นใจนะคะ ว่าถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรใดๆเกิดขึ้น คุณจะต้องรับผิดชอบด้วยตัวของตัวเองเด้อค่ะเด้อนะคะ อย่าไปวัดไปวา อย่าไปออกหน้าแทนเพื่อนนะจ๊ะ เคยเจอวลีนี้ไหม เคยเจอวลีนี้ไหม โอ้โห ห้าวหาญเดียวดายหน้าบัลลังก์เนี่ยไม่ได้นะจ๊ะ บอกก่อนว่าใครที่เกิดวันศุกร์อย่าเพิ่งไปห้าวหาญ เดี๋ยวคุณจะกลายเป็นเดียวดายหน้าบัลลังก์นะจ๊ะเพราะคนเกิดวันศุกร์ได้ไพ่สีดาบคือไพ่เครียดกังวลและบางทีโรคนอนไม่หลับโรคไมเกรนโรคทำไมจำไมจะถามหา และใครที่เกิดวันศุกร์เนี่ยถ้าหมอนมันไม่ดีหรือรู้สึกว่าโอ้โหมันปวดคงปวดคอปวดไหล่ปวดไหล่พี่กลับมาเปลี่ยนหมอนนะ อะไรที่เสียได้เสียไปอะไรที่ไม่สมควรเสียก็ไม่ต้องเสียบางทีไร้สาระบางอย่างโอ้โหกับสาวๆเนี่ยเปปั๊บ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 กับน้องๆเนี่ยอามาจ้าเดี๋ยวป่าเลี้ยงนี่เธอสุขภาพเธอก็ต้องเลี้ยงตัวเองนะจ๊ะที่รักจ๋า และที่สำคัญ คนเกิดวันศุกร์อย่างที่พี่หมอบอกนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นคุณจะต้องยืนหยัดต่อสู้ด้วยตัวของตัวเองใครเกิดวันศุกร์พิมพ์ใต้คอมเมนต์เลยค่ะว่าไม่แคร์ไม่สน no สน no care ได้ไหมไม่สนไม่แคร์ได้ไหม อย่าแคร์คนอื่นจนมากเกินไปเพราะถึงสุดท้ายคุณจะต้องแก้ไขปัญหาด้วยตัวของตัวเองและคุณกำลังจะโดนใส่ร้ายป้ายสีสองใบนี้คือไพ่ที่อาจจะรู้สึกว่าไปในทิศทางขาลงนิดนึงแต่ใครที่เกิดวันศุกร์ signature แก้เคล็ดโดยการเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ตัดผมแหมสงกรานต์แล้วเนาะหยุดยาวๆอยากทำสีแบบแรงๆก็อืมสมัยนี้สเปรย์ก็มีไม่ต้องย้อมผมย้อมผมก็มีแต่ก็ต้องไปศึกษาให้เข้ากับหนังศีรษะตัวเองด้วยนะคะอันนี้เตือนไว้ก่อนนะใครเกิดวันศุกร์ signature เปลี่ยนแปลงบุคลิกภาพถ้ามีลักษณะแพทย์ในการทำสวยทำงามทำได้ทำค่ะและ วันศุกร์คือดวงของการเดินทางไปเข้าวัดเข้าวาและธรรมะธรรมโมและทำบุญ เดือนเมษาจะเป็นเดือนที่คนเกิดวันศุกร์อยากเข้าวัด อยากเข้าวาอยากทำบุญ อยากขอพรเกี่ยวกับเรื่องความรัก อยากขอพรเกี่ยวกับเรื่องครอบครัว อยากขอพรให้ได้ baby baby ถามว่าเปอร์เซ็นต์ได้ไหม ถ้าคุณไม่ไปยุ่งคนอื่นจนคุณเครียดเกินไป เปอร์เซ็นต์ที่คุณจะมี baby สูงถึง เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าคุณมีจิตใจที่รู้สึกว่ามันเครียดนอนพักผ่อนน้อย เปอร์เซ็นต์ baby จะกลับไปแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ใครที่รอคอยเรื่อง baby อยู่คุณจะได้นะ แต่อยู่ในพื้นฐานของความไม่เครียด คุยกันก่อนนะ เพราะว่าพี่หมอเจอบ่อยมากเลย อาจารย์คะหนูอยากถามเรื่องมี baby เมื่อไหร่หนูจะมีอ่ะบอกแล้วนะ บอกแล้วนะ signature ก็บอกแล้วนะ คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวทักมาได้นะคะ วันนี้พี่หมอไปกันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย